สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้ก็ได้เลิก เทปูนแล้วนะคะ หลังจากที่ปูอ่าแผ่นสำเร็จเสร็จทั้งหมดแล้วก็ปูไวเมดเสร็จเนาะ ตอนนี้ก็ ปูนคันแรกก็มาแล้วนะคะ เริ่มเทจากด้านในก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เทจากด้านใน มันก็จะเอาเข้าลำบากนะคะ ต้องเทจากด้านในเข้ามาต่อนะคะ ต่อเป็นเรียกอะไรอะ เนาะ เป็น ท่อเป็นรางเนาะเป็นราง ท่อท่อ พี วี ซี นะคะ ก็มาต่อต่อกันนะคะแล้วก็ให้ปูน ไหลลงไปนะคะ ใช้ประมาณเจ็ดคิวนะคะ เจ็ดคิวเหลือนิดนึงก็ไปเทตรงโรงรถอ่าตรงบ้านเนาะ ทีนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ แต่เหมือนจะเทด้านหลังเสร็จไปแล้วนะคะ ที่เห็นก็ปาดอยู่ด้านหลังแล้ว ตอนนี้เริ่มจะเท อ่า อ่าเรียกอะไรอะ เป็นช่องเนาะอีกช่องช่องต่อมาเนาะนะคะ อืมอันนี้ก็เริ่มโกยแล้วนะคะ นี่เลย เจ็ดคิวนะคะ แล้วก็ใช้ เทเท่าระดับ ก้อนหินที่เรา เขาเรียกอะไรอะ ที่เราก่อนะคะ ก่อข้างๆไม่ให้ปูนมันไหลออกนะคะ เราก็เอาความสูงของ ปูนที่เทระดับเดียวกันกับก้อนอิฐนะคะแดงเนาะ นะคะ อันนี้ โกยกันใหญ่เลยนะคะ ว่ามันต้อง ต้องเทให้ทันนะคะ เพราะว่าปูนนี้มันจะแห้งเร็วนะคะ จะแห้งเร็วกว่า ปูนที่เราผสมเองนะคะ เขาจะมีน้ำยานะคะ น้ำยาที่แบบให้มันเซ็ตตัวเร็วมากนะคะ แล้วก็ เทปูนทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยกับหมื่นสองนะคะ นะทั้งบ้านทั้งทั้งหมดที่ที่เราก่อขึ้นมาที่เทมานี่นะคะ ก็ต่อไป อันต่อไปเราก็จะเป็นการปูกระเบื้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เทปูนไปก่อนนะ วันนี้วันแรกนะคะที่มานะคะ ก็ ช่างเขาก็มากันประมาณกี่คนสี่คนเนาะ สี่คนนะคะมาช่วยกัน นะคะ จะมีหัวหน้าช่างนะคะ เป็นคน ฉาบเนาะ เอ้ยเขาเรียกอะไรอะปาด นะ ปาดปูนนะคะ ให้ให้ได้ระดับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีระดับของ เส้นเอ็น เอ็นที่เขาผูกนะคะ เขาก็จะให้มันได้ระดับเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะย้ายออกไปนะคะ ย้าย ย้ายขยับมานะคะ แล้วก็เอาท่อนี้ ขยับเข้ามาอีกนะคะ อืม เขาจะเอาจุดไหนเขาก็เอาไป ไปวางจุดนั้นเนาะ นี่นะคะ เป็นท่อที่ พี วี ซี นะคะ ขนาดใหญ่เขาผ่าครึ่งมาเนาะนะคะ เอามาทำเป็น อ่า ที่ต่อของปูนให้ไปให้ถึงนะคะ ก็เหมือนที่ป้าดาไปเทที่ อ่า อะไรนะ เทพื้นที่ อ่า ภูหลวงนะคะ ก็ใช้รางแบบนี้เนาะ ที่ทำกัน แต่ว่าลุงเขาใช้เป็นแบบ อ่า ไม้ตีไขว้ๆรับนะคะ แต่ที่นี่เขาไม่ใช้นะคะ เขาใช้เชือกผูกแล้วก็ เอา เป เปผสมปูนมาวางมั่งอะไรมั่งเนาะ อันนี้ก็ เป็นรถจากบริษัทเดิมนะคะ ที่มาเทให้นะคะ ก็เหมือนเราผูกมัดกันเลยเนาะ มา ดูนะคะ อันนี้เขาก็ล้อมๆมาตรง อ่า เสาของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะมีเห็นอีมีอิฐแดงเห็นไหมคะ มีอิฐแดงล้อมอยู่นะคะ เขาก็จะได้ระดับของเขาว่าระดับนี้ระดับนี้ ที่จริงเขาว่าระดับตั้งแต่ อ่า ตอน ปูแผ่นสำเร็จแล้วนะคะ แต่อันนี้เขาก็มากั้นขอบนะคะ ในช่างใหญ่ที่ใส่กาง อ่า รองเท้า สูงๆนะคะ สี เป็นเหมือน อ่า กันปูนนะคะ ยาวถึงนู่นเลย เขาจะเป็นคน อ่า คอย คอยจับระดับนะคะ ระดับของปูนให้มันได้เท่ากันนะคะ แล้วเขาก็ปูกระเบื้องด้วยนะคะ อันนี้ก็ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีปูกระเบื้องอีกนะคะ ปูกระเบื้องเสร็จก็จะจบแล้ว แล้วก็จะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ แต่ทีนี้ก่อนปูกระเบื้องอ่ะ เราอาจจะต้องก่อด้านข้างขึ้นนะคะ ก่อบันไดนะคะ ต้องให้แห้งก่อนนะคะ บันไดป้าดาเอาเฉียงจากทางโน้นขึ้นมานะคะ จะไม่ได้เอาขึ้นตรงนะคะ เอาป้าดาไม่เอาขึ้นตรงเนาะ เอาแบบเฉียงดีไหมนะคะ เนาะ เอาขึ้นแบบเฉียงดีกว่าเนาะ ไม่อยากเอาแบบตรงมันจะเกะกะนะ เราเอาเฉียงมันยังเลื่อนมานิดเดียวเนาะ นะ โอ้ยนี่ก็ อ่า สุดยอดเลยนะคะ เงาวับเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมารอขัด ขัดอะไรนะ ขัดหยาบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ปาดอย่างนี้ไปก่อน พอมันใกล้แห้งๆเขาก็จะมาขัดหยาบอีกทีนึงนะคะ ก็ย้ายไปนะคะ จนสุดนะคะ ลุงเสือนี่ก็ตามถ่ายให้ป้าดานะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ คิดว่าก่อนปูกระเบื้องน่าจะ น่าจะก่อก่อนไหม เดี๋ยวต้องคุยกับลุงเสืออีกทีนะคะ ป้าดาไม่ได้กลับเนาะ นี่พอก่อนนะคะ เหมือนกับว่า ให้ใส่เปเนาะ หรือปูนหมดก็ไม่รู้ น่าจะหมด ยังไม่หมดนะคะ น่าจะเหลือนะคะ แต่ว่าดูก่อนว่า อ่า อันนี้มันพอหรือยังนะคะ เพราะเขาไม่อยากตักออกนะคะ แต่ถ้าไม่พอเขายังเอาใส่เพิ่มได้เนาะ แต่ตักออกนี่ลำบาก เขาก็จะปาดปูนให้เสมอกันก่อนนะคะ ให้ได้ระดับเดียวกันเนาะ ดูนะคะ เขาก็ออก ป้าดาว่าเขานี่ก็ฝีมือนะคะ คือ เงาแวบเท่ากันหมดเลยนะ อ่ะ
กลางเอาตรงไหนก่อน
อืม
เอาตรงไหนก่อน ด้านใน ด้านใน ด้านในขวามืออะ
น่าจะเอาใส่อีกหน่อยหรือว่าพอแล้วก็ไม่รู้ แต่เขาจะวัดระดับแล้วเขาจะรู้ ทีนี้เขาก็จะเริ่มขัด แสดงว่าพอแล้วนะคะ ที่เหลือลุงเสือก็เอาไปเทที่โรงรถนะ อันนี้เขาก็เริ่ม แต่เขายังรออยู่นะว่าจะพอไหมนะคะ อันนี้ก็มาดูมุมนี้แล้ว ฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งนี้ขัดเสร็จแล้วนะคะ ตก ยังตกท้องร่องอยู่ นะ หรือว่ามันยังไม่แห้ง อ๋อ มันยังไม่แห้งนะคะ หรืออาจไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะขัดยังไม่แห้งดีเนาะ ฝั่งนู้นเททีหลังนะคะ ด้าน ด้านหลังนี่เทก่อนเนาะ แต่ว่ามันยังไม่แห้งนะคะ มันก็เลยยังมองไม่รู้นะคะ กว้างไหม <laughs> นะคะ แปดสิบเจ็ดนะคะ ด้านล่างนี้ แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ คาดว่าจะปูกระเบื้อง แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ก็ไม่ได้กว้างมากหรอกนะคะ พอดิบพอดีนะคะ <laughs> ไม่ได้กว้างมากเนาะ พอดิบพอดีนะคะ นี่ก็มาปาดด้านหลัง เนาะ อืม เขาจะต้องใส่รองเท้าแบบ เหมือนถุงเท้าเรียบๆอะค่ะ เขาจะไม่ใส่รองเท้าที่เป็นแบบว่ามีส้นนะคะ เวลาเขาเดินแล้วมันจะเป็นบุ๋มๆนะคะ เขาใช้เหมือนกับถุงเท้าที่เป็นถุงยางนะคะ อันนี้ก็ เป็น ให้ดูการ เทด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังก็เสร็จแล้วเนาะ กว้างไหม ป้าดาว่าไม่กว้างเท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่าป้าดาเอาเสาความกว้างของเสาประมาณสามเมตรนะคะ นี่ก็ เสร็จตรงนี้ ก็ดูว่าแห้งแล้วลุงเสือจะก่อแบบไหนนะคะ ก่อแค่ถึงปูนแล้วค่อยอย่างอื่นค่อยว่ากัน ก็ต้องเอาอิฐมาก่อบันไดอีกนะคะ แต่กระเบื้องน่าจะทำทีหลังเนาะน่าจะ ก่อบันไดก่อนนะคะ อันนี้ก็ ปูนที่เหลือไปเทตรงโรงรถตรงที่รถประดาจอดนะคะ ก็ถอยลงไปแล้วนะคะ ก็เหลือไม่ไม่เยอะนะคะแต่ก็ปูไวเมดเนาะ ก็ปูไวเมด เดี๋ยวลงไปดูว่าลุงเสือจะ ตามไปถ่ายไหมนะคะ โอ้ถ่ายลงดินเนาะตาเสือเอ้ยเนาะ นะคะ อ่ะตัดตัดมาฝั่งนี้อีกนะคะ ตัดมาฝั่งนี้ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วเริ่มขัด ขัดเขาเรียกอะไรนะขัดหยาบนะ ตอนนี้เขาก็ขัดหยาบกันแล้วพอพอปูนแบบว่า อ่า ใกล้ๆจะจะแข็งเนาะ นะคะเขาก็จะปั่นข้างหน้ามันนะคะปั่นหยาบเพื่อให้มันเกาะกันกับเวลาเราปูกระเบื้องนะคะ ฝั่งนี้ปั่นเสร็จยัง ฝั่งนี้ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เนาะ นี่ก็ช่างเขาเลยปั่นหยาบกันฝั่งโน้นนะคะ อืมอันนี้เริ่มปั่นปั่นหยาบแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้เขาฉาบเรียบไปใช่ไหมแล้วก็มาปั่นหยาบเพื่อว่าไม่ให้มันลื่นนะคะ แล้วก็ให้มันเกาะกับกระเบื้องนะคะ นี่ก็ ฝั่งนี้ก็ยังยังปาดอยู่อันนี้ก็เทนะคะ อีกคนก็เทที่โรงรถเนาะปูไวเมดไว้ก็เอาปูนที่เหลือนะคะปูนที่เหลือ จากเทตรงโน้นเสร็จแล้วก็มาปูเทตรงโรงรถที่ประดาจอดจำได้ไหมคะเนี่ยนะคะ เขาจะมาเทตรงโรงรถตรงนี้นะคะ คราวแล้วลุงเสือไม่ได้เทตรงโรงรถนะน่าเสียดายเอาไปเทไว้ตรงนั้นนะคะ ก็ แล้วก็วางไวเมดไว้เห็นไหม ที่เหลือนะคะเขาก็มาเท ตรงนี้เลยเนาะ ก็ยังดีเรายังมีที่รองรับนะคะก็คำนวณมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเนาะก็เหมือนของลุง เวลาเทที่ลานพญานาคเนาะ อ่าก็ต้องวิ่งปูไวเมดกันนะคะมีปูเหลือ <laughs> แล้วที่เหลือเราก็มาถมใหม่ที่หลังเนาะมาปูเอ่อเทใหม่ที่หลังนะคะ อันนี้ก็ ไม่ถึงคิวมั้ง น่าจะครึ่งคิวนะ จำนวนเยอะเกินไป แต่ถ้ามันมาไม่พอนี่มีปัญหานะคะ ปูนมันจะแห้งไม่ทันกันเนาะตัวบ้านนะคะ มันต้องสั่งเผื่อนะคะ สั่งเผื่อเราก็ต้องมีที่ลงเนาะ อันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วมั้งปูนนะ